สวัสดีค่ะ พบกับปอเปี๊ยะการเวลาเสาเรือนในรายการ Kitchen กัน รายการอาหารเพื่อสุขภาพง่ายๆ ที่คุณก็คิดได้เช่นกันนะคะ วันก่อนปอเปี๊ยะไปทานเจ้าหนึ่งก็อยากจะลองมาทำทานเองที่บ้านดูบ้างนะคะ แต่ว่าปอเปี๊ยะกับเส้นราดหน้าออกมาจะดูพิลึกชอบกล แต่ไม่เป็นไรค่ะปอเปี๊ยะมีคุณพลอยแล้ว รับรองว่าไม่น่าเป็นห่วงนะคะ และเห็นคุณพลอยบอกว่าจะนำเส้นเล็กมาทำเป็นเส้นราดหน้าด้วย อันนี้น่าลุ้นค่ะว่าจะออกมาในรูปแบบไหนนะคะ คุณผู้ชมต้องรอลุ้นไปกับปอเปี๊ยะและก็เตรียมตัวจดสูตรด้วยนะคะ กับช่วงหน้าค่ะ กลับมาพบในช่วงที่ 2 กับปอเปี๊ยะนะคะ ในรายการ Kitchen กันค่ะ และตอนนี้ปอเปี๊ยะก็อยู่กับคุณพลอยเรียบร้อยแล้วค่ะ สวัสดีค่ะคุณพลอย
สวัสดีค่ะ
เมนูของเราวันนี้นะคะ ได้ข่าวว่าเราจะนำเส้นเล็กมาทำเป็นราดหน้านั่นคืออะไรคะ
วันนี้เราจะทำเมนูที่ชื่อว่าเส้นเล็กราดหน้าบรอกโคลีค่ะ
โหแค่ชื่อก็มีประโยชน์ที่แบบหลากหลายแล้วใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันดีกว่าค่ะว่าประกอบด้วยอะไรบ้างค่ะ
ส่วนผสมนะคะ วันนี้ประกอบด้วยนี่เลยบรอกโคลีต้มค่ะ เนื้อไก่สด เห็ดหอม กระเทียมสับ พริกไทย น้ำตาลทราย ซีอิ๊วขาว น้ำมันพืช น้ำแป้งข้าวโพด น้ำต้มกระดูก เส้นเล็ก และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ตัวชูโรงของเราวันนี้คือ
วันนี้เราจะใช้น้ำมันหอยตราเมกาค่ะ
ถูกต้องค่ะ
ส่วนผสมเรียบร้อย แม่ครัวก็สวยพร้อมแล
ค่ะ แหม้ผู้ช่วยก็สวยเหมือนกัน
ว
คุณผู้ชมพร้อมไหมเอ่ย
อย่างนี้ค่ะ แน่นอนคุณผู้ชมพร้อมใช่ไหมคะ
ค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มดูวิธีทำขั้นตอนแรกกันเลยนะคะ
ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะตั้งน้ำมันให้ร้อน น้ำมันนี่ไม่ต้องใส่มากนะคะ
ค่ะ
ใส่แค่พอดี ถ้าใส่มากนี่เดี๋ยว มันจะร้อนเกินไปแล้วน้ำมัน
มันเยิ้ม ค่ะ
จะไม่น่าทาน ร้อนเนี่ยตามด้วยกระเทียมค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ตามด้วยเนื้อไก่ค่ะ
ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
กลิ่นหอมแล้วค่ะคุณพลอย
พอเนื้อไก่ เริ่มจะสุกแล้วนะคะ ตามด้วยเห็ดหอมค่ะ
ค่ะ
ตามด้วย ซีอิ๊วขาว ใส่ไม่ต้องมากนะคะ ประมาณ1ช้อนโต๊ะก็พอ ตามด้วยน้ำตาลค่ะ
ค่ะ นิดนึงไหมคะอันนี้
นิดนึงค่ะ เพื่อเพิ่มความหวาน
เนาะ เราจะปรุงรสด้วยอะไรอีกคะ
นั้นเนี่ย พริกไทยนิดหน่อยค่ะ เพิ่มความหอม
ค่ะ
เดี๋ยวต้องใช้ต่อ ตามด้วยน้ำมันหอยค่ะ
นี่เลยค่ะน้ำมันหอย Megachef นะคะขวดนี้เลย ใส่เยอะไหมคะ
ใส่ประมาณ3ช้อนโต๊ะนะคะ
เรากะเอานะคะ
กะเอานะคะท่านผู้ชมทางบ้านเนี่ยก็ใส่3
ค่ะ
นะคะ โอเคค่ะ จากนั้นเนี่ย ตามด้วยนี่เลยค่ะ
ค่ะ
น้ำต้มกระดูก
ค่ะนี่เราเตรียมไว้ร้อนๆเลย
ค่ะ รอน้ำเดือด
ระหว่างรอ
ระหว่างรอจัดจานเลยดีกว่า
เดี๋ยวป๊าปีจะจัดจานก่อนนะคะเราก็จะนำเส้นเล็กนี่แหละค่ะมาใส่ในจานให้เรียบร้อยเลยค่ะ ซึ่งเส้นเล็กนี้เราลวกไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะลวกเส้นแบบพอดีพอดีค่ะ
บรอกโคลีให้พี่เลยค่ะ
นี่ค่ะบรอกโคลีนี่เราก็ลวกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเหมือนเดิมค่ะลวกเสร็จเราก็รีบนำมาแช่น้ำเย็นเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ช่วย ตี
ได้ค่ะ
น้ำแป้งให้ครับพี่นิดนึง
นี่น้ำแป้งข้าวโพดนะคะ
ค่ะ
เพื่อเพิ่มความเข้มข้นเลยค่ะความเหนียวนุ่มของน้ำราดหน้าค่ะ
ถูกต้องค่ะ เข้มข้นนะคะ
ค่ะ เสร็จแล้วใช่ไหมคะ
จานก็พร้อมแล้วเสร็จแล้วค่ะเรียบร้อยแล้ว
นี่เราจะตัก ใส่แล้ว แล้วเราก็จะโรยด้วยพริกไทยเล็กน้อยนะคะ
ค่ะ
คุณพลอยคะ แค่กลิ่นก็หอมแล้วนะคะแต่คุณผู้ชมคะลองดูค่ะนี่คือหน้าตาของเส้นเล็กนะคะราดหน้าบรอกโคลีค่ะ น่าทานใช่ไหมล่ะคะ เราไปดูของหวานที่เย็นเจี๊ยบกันบ้างวันนี้เมนูเป็นอะไรคะคุณพลอย
วันนี้เมนูของหวานของเรานะคะชื่อเมนูว่าเยลลี่ฟรุตค่ะ
ตอนนี้ส่วนผสมของเราก็พร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าค่ะว่ามีส่วนผสมอะไรบ้างค่ะ
ค่ะส่วนผสมของเยลลี่ฟรุตสลัดนะคะเริ่มแรกเลยค่ะ มะม่วงสุก สับปะรด แก้วมังกร แอปเปิลแดง น้ำผึ้ง ผงเจลาติน น้ำมะนาว น้ำส้มสด
ส่วนประกอบพร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีทำดีกว่าวิธีทำนี้ง่ายแสนง่ายอีกไหมคะ
ค่ะ นี่นี้ก็แสนง่ายค่ะแต่ว่าเราไม่ปั่นแล้วนะครั้งนี้ค่ะ
ค่ะ ครั้งนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีที่แปลกแหวกแนวอีกนิดนึงค่ะเริ่มต้นด้วยวิธีแรกกันเลยค่ะ
ค่ะ เริ่มแรกค่ะตั้งกระทะให้ร้อนนะคะนำส่วนผสมได้แก่
น้ำส้มค่ะ
น้ำส้มค่ะ แล้วตามด้วยน้ำผึ้งค่ะ
น้ำผึ้งนะคะ
ถ้าชอบหวานก็ใส่มากนะคะถ้าไม่ชอบหวานก็ใส่น้อยๆ
ค่ะแล้วเป็นไรคะ
เคี่ยวให้เข้ากัน แล้วตามด้วยน้ำมะนาวค่ะ
ค่ะ
น้ำมะนาวเราจะใส่พอดีนะคะถ้า อยากให้รสชาติพอดีกลมกล่อมเป๊ะเลยก็ใส่ประมาณ1ช้อนโต๊ะจากนั้นเนี่ยผงเจลาตินค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ นี่ใส่ไปเยอะไหมคะผมจะ
เจลาตินเนี่ยไม่ต้องใส่เยอะมากนะคะ เพราะว่าใส่เพียงนิดเดียวแล้วก็ เป็นวุ้นแล้ว จากนั้นนำผลไม้อย่าง
ค่ะ
ใส่ลงไปเลยเริ่มต้นจากกล้วยสุกค่ะ
มะม่วงใช่ไหมคะ
มะม่วงสุกค่ะ
แต่ถ้าเราชอบกล้วยหรือว่าผลไม้อย่างอื่นนะคะเราก็สามารถเอาอย่างอื่นมาประยุกต์ได้ตามใจชอบเลยค่ะ
ค่ะคุณพี่เผลอตามด้วยสับปะรดค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ตามด้วยแก้วมังกร ถ้าชอบสีสันเนี่ยก็แก้วมังกรสีแดงก็ได้
ค่ะ สีแดงหน่อยสด
ค่ะ แล้วก็ตามด้วย
สุดท้ายเลยแอปเปิลค่ะ
แอปเปิลค่ะ
แอปเปิลก็เหมือนกันแอปเปิลเขียวก็จะมีรสชาติเปรี้ยวอีกนิดนึงค่ะ
ใช่รสชาติเปรี้ยว
แอปเปิลแดงก็มีความหวานแล้วรู้สึกแบบชื่นใจนะ
ๆต้องค่ะ
นี่นะคะแก้วเพื่อเพิ่มความสวยงามให้กับเยลลี่ของเรานะคะ
พอดีพอดีนะคะ
แล้วก็จะอาจจะเน้นน้ำหน่อยเพื่อให้มีผงเยลลี่เยอะๆมีความรู้สึกกินเหมือนมีเยลลี่อย่างนี้เนาะนึบๆอย่างนี้
ค่ะ ใช่ อ่า
นี่ค่ะพอเราใส่เสร็จนะคะเราก็นำไปแช่ตู้เย็นใช่ไหมคะให้มันรู้สึกว่า
ตู้เย็นค่ะนำไปแช่ตู้เย็น
มีแข็งตัวขึ้นมาได้นี่นะคะก็คือหน้าตาของเยลลี่ฟรุตสลัดค่ะ
ให้แข็งตัว
น่าทานใช่ไหมคะคุณผู้ชม นี่สำหรับวันนี้นะคะต้องขอบคุณคุณพลอยมากๆเลยค่ะที่มาแนะนำเมนูเพื่อสุขภาพวันนี้นะคะและก็ขอบคุณสปอนเซอร์ผู้แสนใจดีนะคะผลิตภัณฑ์
ค่ะ ค่ะ
Megachef ค่ะ และคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่พลาดรายการของเราไม่ต้องเสียใจไม่ต้องตกใจค่ะเตรียมกระดาษปากกามาจดสูตรได้เลยนะคะที่ www.thailandtalent.tv ค่ะ แล้ววันนี้นะคะเวลาของ คนก็หมดลงแล้วนะคะต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันได้ใหม่นะคะครั้งหน้าค่ะสวัสดีค่ะ